วันนี้กูจะมาสอนพวกมึงสร้าง personal brand กูจะมาแชร์ประสบการณ์ของกู ว่ากูสร้าง personal brand ยังไงนะ อ่ะ มาก่อนอื่นเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิป Mister Poop นะ กูคือ Mister Poop มีผู้ติดตามใน YouTube ประมาณตอนนี้นะแสนหกหมื่นนะผู้ติดตามใน ไอ จี แสนสามหมื่นแล้วก็ผู้ติดตามใน TikTok ประมาณสองแสนแปดหมื่นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกูจะมาสอนพวกมึงสร้าง personal brand สร้างยังไงนะ กูไม่มีทีมงานไม่มีการตัดต่อ มีแค่กูกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เมื่อก่อนใช้ iPhone สิบเอ็ด ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ iPhone สิบหก นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกูจะมาบอกพวกมึงแล้วกันว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง มีอยู่สามขั้นตอนทั้งหมดนะ อ่ะ มาขอแนะนำตัวนิดนึงก่อนที่จะเริ่มคลิปกันนะจ๊ะ สวัสดีครับนี่คือมิส สวัสดีครับนี่ก็สู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พัฒนาตัวเองจนได้กูสอบ IELTS ได้ แปด ไม่ใช่เพราะกูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชาต่างๆที่กูสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับกูนะ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละก็ร้อยเก้าสิบนั้นถูกและดี Mister Phoops IELTS เท่านั้น มาตอนนี้มีเลขมปลายนะ บทละ สองร้อยเก้าสิบ บาท โอเค การสร้าง personal brand นะอย่างที่กูบอกพวกมึงไป personal brand สำคัญมากในยุคนี้ ธุรกิจต่างๆ เริ่มมาสร้าง personal brand Mark Zuckerberg เริ่มออกมาทำคอนเทนต์นะ คิดดูดิ อ่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญมาก เราจะมาเริ่มสร้างยังไงกันดีนะ ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่ โอ้โห ยังเรียนไม่จบเลย หรือเริ่มทำงานแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร อยากทำคอนเทนต์นะ กูคิดว่าพวกมึงน่าจะเคยลองถ่ายคอนเทนต์ vlog ตัวเอง ไปออกกำลังกาย กินข้าว เที่ยวกับเพื่อนนะ ถ่ายลงไปในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ไม่มีคนดูนะ อ่ะมา กูจะบอกวิธีการทำ personal brand แล้วกัน personal brand คืออะไร personal brand คือการทำคอนเทนต์นั่นแหละ ฮะ การทำคอนเทนต์ให้คนรู้ว่ามึงเป็น expert ด้านไหน ถูกไหมนะ มึงเป็น expert ด้านไหน ให้คนรู้จักมึงในฐานะ expert ด้านนั้น กูเป็น expert ทางด้านการพัฒนาตัวเอง เป็น expert ทางด้านการเรียนนะ คนตื่นเรียนนะจ๊ะ อ่ะ มันก็มีหลายคนนะทำ YouTube เป็น expert ทางด้านการ entertain คนอื่นตลก expert ทางด้านกีฬา ตีกอล์ฟ ตีเทนนิสว่ากันไปเยอะแยะมากมายนะอ่ะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้คนรู้จักมึงในฐานะ expert ทางด้านไหนด้านหนึ่ง โอเคเนาะ โอเค อ่ะ ถ้าเกิดมึงเข้าคอร์ส personal brand ต่างแต่ต่างๆ มากมายนะ ซึ่งกูไม่เคยเข้ากูบอกเลย เพราะกูคิดว่ามันไร้สาระนะทำไมหลายคนจะชอบบอกว่าเออ มึงต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอ่ะมึงจะต้องมีกลุ่มเป้าหมายที่แน่ชัดก่อน แล้วก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยทำคอนเทนต์ไปเรื่อย ให้กลุ่มเป้าหมายนั้น พอกลุ่มเป้าหมายนั้นรู้จักมึงฮะมึงก็จะดังขึ้นมาอ่ะแต่กูไม่คิดอย่างนั้น เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะการสร้าง personal brand มันคือการสร้างตัวมึงขึ้นมานะมันไม่ใช่ว่ามึงทำคอนเทนต์เพื่อคนอื่น มึงทำคอนเทนต์เพื่อตัวมึงเองนะ personal brand คือตัวมึงเอง ถ้ากูเนี่ย ปกติเป็นคนพูดเพราะ ไม่แบบมึงมึงกูกู ถ้ากูพูดเพราะกับเพื่อนกูคงทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นกูคิดว่าการทำ personal brand คือการเป็นตัวมึงเองให้มากที่สุดที่เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นกูจะมาสอนวิธีการสร้างตัวเองให้คนอื่นรู้จักในฐานะตัวมึงเอง โอเค step ที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งคือ step try try นะมึงไม่ต้องไปคิดเรื่องกลุ่มเป้าหมายอะไรทั้งนั้นเลยนะมึงวางไว้ก่อน แต่เดี๋ยวต้องคิดนะมึงวางไว้ก่อน try คืออะไร try คือ มึงต้องลอง มึง list ออกมาเอากระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะ แล้วมึงดูว่ามึงเก่งอะไรบ้าง มึงมีอะไรดีบ้าง โอเคไหมมึงเก่งอะไรคืออะไร พี่ผมไม่เก่งสักอย่าง มึงต้องมีเรื่องที่มึงเก่งอยู่แล้ว มึงลองถามเพื่อนมึงดู มึงเก่งอะไรนะ อ่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่เก่งสักอย่าง ปกติวันๆมึงอะมึงดูคอนเทนต์อะไร มึงดูคอนเทนต์อะไร อันนี้คนหลายคนชอบเป็น คนหลายคนชอบเป็น เช่นบอกว่ามึงอยากทำธุรกิจอยากจะขายอะไรไม่รู้อะนะ บอกว่าคนโน้นอะขายดีมากเลย กูอยากทำบ้าง กูอยากเปิดร้านอาหารบ้างนะ กูอยากขายกาแฟบ้าง เพราะร้านกาแฟขายดี แต่มึงไม่เคยแดกกาแฟ มึงไม่เคยเป็นลูกค้าร้านกาแฟ มึงจะขายกาแฟแล้วมันจะมีคนมากินไหมล่ะ มึงไม่เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร เพราะมึงไม่เคยที่จะเป็นลูกค้าด้วยตัวมึงเอง เหมือนกันหลายคนชอบทำคอนเทนต์ โดยที่มึงเนี่ยก็ไม่ใช่คนดูของคอนเทนต์ที่มึงจะทำนะ กูบอกเลย ถ้ามึงไม่ใช่คนดูของคอนเทนต์ที่มึงจะทำ มึงอย่าทำ เพราะมันจะไม่มีใครสนใจมึงเว้ย เพราะมึงจะไม่เข้าใจกลุ่มลูกค้า ไม่เข้าใจกลุ่มคนดูว่าคนดูต้องการอะไรนะ เพราะฉะนั้นมึงทำคอนเทนต์เนี่ย มึงลองคิดดูนะ มึงดูคอนเทนต์อะไรวันๆ เวลามึงว่างมึงเปิดอะไรขึ้นมาดูนะ เวลามึงว่างมึงสนใจเรื่องอะไร บางคนบอกสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์นะ กูศึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์ กูอยากรู้มากเลยเทคโนโลยีใหม่ๆมันคือเหี้ยอะไร โอเคฮะ อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่มึงดูตลอดเวลา เพราะนั้นพอมึงดูตลอดเวลา มันทำให้มึงเก่งกว่าคนอื่นเรื่องนั้น โอเคเนาะ เพราะนั้น list ออกมาก่อน เอากระดาษแผ่นหนึ่งออกมา list ว่ามึงเก่งอะไร มึงทำคอนเทนต์อะไรได้บ้าง เข้าใจไหมโอเค คราวนี้มึง list ออกมาถึงปุ๊บ เดี๋ยวกูจะบอกให้นะ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่กูเริ่มทำแรกๆนะเดี๋ยวกู list ออกมาให้พวกมึงดูเลยแล้วกันเนาะ ว่ากู อ่ะ กูขอลบแล้วกันนะ กูขอ list ออกมาให้พวกมึงดูเลยแล้วกันนะ ว่าตอนนั้นกูทำยังไง หนึ่ง กูบอกว่ากูหม้อหญิง อ่ะ พูดตรงเลยแล้วกัน ตอนอยู่โรงเรียนกูชอบหม้อหญิงมาก กูคิดว่ากูเก่งนะ ความจริงกูไม่เก่งหรอก สู้คนอื่นไม่ได้หรอกนะ สู้พี่โอ๊ตปราโมทย์อะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยนะ แต่ความคิดของกูตอนนั้นคือกูเก่งมากนะ กูชอบดู กูชอบดูคนหน้าหมีด้วยตอนนั้นนะ อ่ะมา หม้อหญิง สอง เที่ยว กูอยู่อังกฤษเนี่ย กูชอบไปเที่ยวมาก กูชอบไปเที่ยวต่างประเทศ แบบประเทศอื่นๆ ต่างจังหวัดที่อังกฤษ สโตนเฮนจ์อะไรพวกนี้นะกูชอบเที่ยว เรียน เรียนนี่คือกูเก่งเรื่องเรียน ถูกไหมกูเก่งเรื่องการสอบ กูรู้เทคนิค กูศึกษา กู analyze การสอบ กูสอบได้ Top Thailand Physics กูสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลข A level นะ กูสอบได้ กูสอบติดเคมบริดจ์ได้ first class สามปี กูเก่งเรื่องเรียนมาก เพราะฉะนั้นนี่คือสามอย่างที่กูคิดว่า เออ กูควรทำ เพราะกูทำได้ นะ แล้วกูทำไง หลายคนบอกเออพี่สามอย่าง สิ่งที่ทุกคนจะทำนะเว้ย ส่วนใหญ่คือมึงจะมานั่งคิดไว้ว่าอย่างไรทำแล้วจะมีคนดูนะ มึงจะมานั่งคิดว่ากลุ่มเป้าหมายไหน ที่คนมันจะมาดู กูจะบอกให้นะ มันไม่มีหรอกเว้ย มามึงมานั่งคิดอ่ะ มึงไม่รู้ ถ้ามึงไม่ทำอ่ะ ฮะ กูทำทุกอัน กูทำทุกอันเลย บางคอนเทนต์เนี่ยก็ไม่มีคนดู บางคอนเทนต์ก็มีคนดู หม้อหญิง มึงลองกลับไปดูวิดีโอเก่าๆกู มี มีคนดูน้อยนะ ตอนแรกหลักหลักสิบหลักร้อย เที่ยว น้อยกว่าเดิมอีกนะ เหมือนกันหลักร้อย หลักพันนะ เรียนถึงจะมีคนดู เรียนนี่มีหลายแบบนะเว้ย เรียนนี่คือกูมีสอนเลข สอน IELTS สอนหลายอย่าง สอนวิธีการจำสอนหลายอย่างนะ บางอย่าง work บางอย่างไม่ work มึงเอาเป็นว่าสิ่งที่กูต้องการจะบอกก็คือมึง list ออกมาใช่ไหม แล้วมึงทำทุกอัน ถ้ามึง ถ้ามึงทำทุกอันน่ะ มึงถึงจะรู้ว่าอันไหนเหมาะกับมึง อันไหนคนชอบ อันไหนที่มันได้ประโยชน์กับคนอื่นนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันได้ประโยชน์กับคนอื่นทั้งหมดเลยนะ เรียน คนที่อยากเรียนก็ได้ประโยชน์จากกู ถูกไหม เที่ยว คนที่อยากเห็นการท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์จากกูนะ หม้อหญิง คนที่อยากเห็นความสนุก คนที่อยากเห็นความตลกก็ได้ประโยชน์จากกูเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะมันได้ประโยชน์กับใครบางคนอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่ามึงจะนำเสนอยังไง อยู่ที่ว่ามึงจะให้เขามากแค่ไหนในแต่ละอย่างนะจ๊ะ เอามา เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าพวกคอนเทนต์พวกแบบ vlog ไปออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยมึงอย่าไปทำนะ เอามาหม้อหญิงเที่ยวเรียนกูทำทั้งสามอย่างเลย กูลงวิดีโอทุกอาทิตย์ ตอนกูเรียนอยู่กูลงวิดีโอทุกอาทิตย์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 นะ มันก็เลยเป็น phase แรกก็คือแบบลองนะ กูทำมาสามปีไม่มีคนดูเลยนะ แต่พวกมึงไม่จำเป็นต้องทำนานขนาดนั้นนะ พวกมึงแค่ลองนะ กูให้เวลามึงสามเดือนนะทำคอนเทนต์ทุกวันนะ ทุกวัน มึงลองทำคอนเทนต์ดูนะทุกวันสามเดือนให้เวลาตัวเองสามเดือน ลองทุกอย่างที่มึงเก่ง ลองทุกอย่างที่มึงเก่งนะลอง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 ลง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 คนไหน คนอื่นจะได้ประโยชน์จากมึงไหมคนอื่นจะได้ประโยชน์จากมึงไหมถ้ามึงได้ประโยชน์มึงลงมาเลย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 นะแล้วคราวนี้พอมึงทำไปสามเดือนเนี่ย มึงจะเริ่มเห็นว่าอันไหนมันมันไปได้นะแน่นอนสามอย่างเนี้ยเป็นตัวกู เพราะนั้นมันคือ personal brand ของกูอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าโอ้โหเฮ้ยมันจะไม่ใช่ตัวเองคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ตัวเองจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำได้ไม่นานและทำทำได้ไม่ดีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำคอนเทนต์ที่เป็นตัวเองนะกูบอกเลย โอเคทำสามอย่างเนี้ย ปรากฏว่าอันที่มัน work คือการสอน IELTS นะกูมาสอน IELTS ฟรีพวกมึงไปเรียนได้เลยถ้าเกิดสอบ IELTS นะอยู่ใน YouTube แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนแบบ วี ไอ พี เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้นนะ แต่ทุกอย่างที่กูรู้อ่ะมาเรียน กูทำคอนเทนต์เรียน กูโพสต์คอนเทนต์ IELTS ไปแล้ว เฮ้ย มีคนดูป่ะ มีคนมาคอมเมนต์ขอบคุณ บอกเฮ้ย trick พี่ดีมากเลย โห ผมไม่เคยเห็นขนาดนี้โหกูรู้แล้ว เออ มีคนเห็นค่ากูว่ะ เข้าสู่เฟสที่สอง ตัด อันที่ไม่ใช่ออก ตัดอันที่ไม่ใช่ออก อันไหนที่ไม่มีคนดูนะกู list ออกมาสามอย่าง อันไหนที่มันไม่ work ไม่ต้องไปทำ ทำอันที่มัน work เข้าใจปะทำอันที่มัน work นะ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายเนี่ย มึงไปนั่งคิดว่าไหนมันจะ work เนี่ย มึงไม่รู้นะ แล้วมึงก็จะไปเดา แล้วมันก็จะไม่ได้อะไร แต่ถ้ามึงลองทุกอย่าง มันต้องมีบางอย่างแหละที่ work นะ ถ้ามึงลองนานพอ เห็นไหมถ้ามึงตั้งใจลองนานพอ โอเค ตัดอันที่ไม่ work ออก ตัดออก กูทำคอนเทนต์สอน IELTS อ่ะ กูทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียน คราวนี้กูรู้แล้ว กูมาสอน IELTS อย่างเดียว ถ้ากูสอน IELTS อย่างเดียวเลย ทั้งทุกวิดีโอใน YouTube ช่องเนี่ย หรือใน TikTok หรือใน ไอ จี ช่องเนี่ย อ่ะ จะมีคนดูไหมอ่ะ มีผู้ติดตามเป็นแสนไหม มีไหม ก็อาจจะมีนะ กูไม่รู้นะแต่ว่าสิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ป่ะ สิ่งที่กูทำก็คือกูรู้แล้ว กลุ่มเป้าหมายเนี่ย คนที่อยากดูเนี่ย คือคนที่ใฝ่เรียน ถูกป่ะ กูก็เลยมาแชร์ทุกอย่างที่กูรู้เกี่ยวกับการเรียนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ step ที่สองคือการตั้งเป้าหมายชัดเจนนะ มึงต้องวางเป้าหมายชัดเจนแล้ว คราวนี้มึงรู้แล้วว่าเออ way เนี้ยมัน work นี่คือ personal brand ของกูที่คนเห็นค่า มึงตั้งเป้าหมายว่ามึงอยากให้คนที่ติดตามมึงอะอะเป็นยังไง คนที่ติดตามมึงอะได้อะไรจากสิ่งที่มึงทำกูตั้งเป้าหมายว่าเออ YouTube ช่อง Mister Poop TikTok ของ Mister Poop ไอ จี ไอ จี ภูผาศูนย์เจ็ดทำให้พวกมึงอยากพัฒนาตัวเองทำให้พวกมึง motivate ทำให้พวกมึงมีไฟในการอ่านหนังสือ แชร์ประสบการณ์การเรียน แชร์ประสบการณ์การทำงาน แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียน ไม่ว่าจะเป็นเลขฟิสิกส์ IELTS ถูกปะกูแชร์ทุกอย่างให้มึงฟังเกี่ยวกับการเรียนนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายกูเคลียร์มาก กูอยากให้มึงเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้นติดมหาลัยดีๆนะแค่นั้นเลย นี่คือเป้าหมายของกู แล้วกู make it clear ทุกวิดีโอ ทุกวิดีโอของกูลงวิดีโอเพื่อให้มึงทำสามอย่างนี้ได้ พัฒนาตัวเองนะพัฒนาตัวเองติดมหาลัยดี เก่งขึ้นนะจ๊ะเอามา เพราะฉะนั้นตอนนี้กูมีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะ พอมึงรู้ way ปุ๊บ มึงตัดที่ไม่ใช่ออกนะมึงตั้งเป้าหมายของมึงให้อย่างชัดเจนว่ามึงต้องการอะไรในการทำคอนเทนต์ อยากให้คนอื่น transform ยังไง อยากให้คนที่มาดูมึงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะสมมติว่ามึงทำคอนเทนต์เรื่องตีกอล์ฟนะคนที่มาดูมึงอ่ะเก่งขึ้นไหมตีกอล์ฟเก่งขึ้นไหม เทคนิคการพัตต์กอล์ฟให้เวลาเจอเนินโค้งมึงต้องพัตต์ยังไงให้แม่งลงหลุมกูยกตัวอย่างถูกไหมคนที่มาดูมึงก็จะเก่งกอล์ฟมากขึ้น ก็จะมีเทคนิคที่มึงไปแชร์นะกูยกตัวอย่างนะอ่าพอมึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วมึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะฮะมึงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเป้าหมายนั้น ลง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 ไป โอเคปะโอเคนะ โอเคนะ สุดท้ายเนี่ย สุดท้ายกูจะบอกให้นะอ่ะสุดท้ายมันคือการ repeat what's good ลายมือลายมือไก่เขี่ยมาก โทษทีนะ repeat what good คืออะไร มึงลงไปสิบวิดีโอ มึงลงให้มากที่สุดที่ทำได้นะ ลงทุกวันกูบอกนะ ลงทุกวันนะทำคอนเทนต์ต้องลงทุกวันนะทำ personal brand ต้องลงทุกวัน ถ้ามึงทำอาทิตย์ละครั้ง ถ้ามึงทำเดือนละครั้ง ถ้ามึงลงสามวันทีสี่วันครั้ง มึงไม่มีทางสร้าง personal brand ได้นะจ๊ะ ลงทุกวัน repeat what's good คืออะไร repeat what's good ก็คือ พอมึงลงทุกวันน่ะ บางวิดีโอจะดี บางวิดีโอจะแย่นะให้มึงศึกษาว่าอันไหนที่คนต้องการ อันไหนที่จะทำให้มีประโยชน์กับคนมากที่สุด อันไหนที่คนสนใจมากที่สุด และย้ำทำย้ำนะ โอเค ผมมีความลับจะบอกนิดนึงแล้วกันนะ วิธีเนี่ย repeat what's good เนี่ย มึงไม่จำเป็นต้องทำกับ channel มึงเท่านั้น แปลว่าอะไรวะ กูมีเพื่อนที่เคมบริดจ์คนหนึ่งทำ YouTube เกี่ยวกับ Minecraft นะ Minecraft เล่นเกมใช่ไหมเกม Minecraft นะถ้าพวกมึงรู้จัก Minecraft ตอนนั้นกูมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพัน คน ตอนนั้นที่กูทำนะ เขามีล้านนู่นล้านหนึ่ง หนึ่งล้านคนทำยูทูบเกี่ยวกับ Minecraft นะเว้ยมีผู้ติดตามหนึ่งล้านคน ไม่ถึงล้านเก้าแสนกว่าๆเกือบล้านอ่ะ กูถามมึงว่า มึงทำยังไงวะ มีผู้ติดตามหนึ่งล้านคนทั้งที่มึงก็เรียนเคมบริดจ์กับกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมากมาย ไม่ได้เล่น Minecraft เยอะแยะมากมาย มึงทำยังไงวะ อ่ะ อันนั้นไม่เหมือนกันนะ อันนั้นไม่ได้สร้าง personal brand นะ อันนั้นคือเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft เขาไม่ได้เอาหน้าเขาออกมานะคนละอย่างกับ personal brand อ่ะ repeat what good เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่าเขาศึกษา niche ของ Minecraft ทุกวิดีโอ channel นะ แล้วไปหาวิดีโอที่ยอดวิวเยอะๆ ในช่องที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะแสดงว่าวิดีโอนั้นนะจะเป็นวิดีโอที่ดีมากๆ วิดีโอที่ได้ประโยชน์กับคนดูมากๆ ถูกปะมันถึงจะมียอดวิวเยอะ แต่ผู้ติดตามมันก็ไม่ได้เยอะนะผู้ติดตามเยอะนะยอดวิวกลางๆอ่ะวิดีโอนี้อาจจะไม่ธรรมดาเพราะผู้ติดตามเขาดูอยู่แล้วนะแต่ถ้ามีผู้ติดตามน้อยและมียอดวิวเยอะ แสดงว่าอะไรวิดีโอนั้นจะเป็นวิดีโอที่เปี้ยง โอ้คนชอบคนได้ประโยชน์นะแล้วเขาก็ไปทำคอนเทนต์ที่มันอยู่ใน title อันนั้นเข้าใจไหมไปทำคอนเทนต์ที่อยู่ใน title อันนั้น คนดูก็จะได้ประโยชน์เข้าใจไหมน่านี่คือ secret sauce ของการ step สามนะ repeat what's good อะไรที่ดี อะไรที่มันได้ประโยชน์กับคนดู กูเอามาแชร์ให้พวกมึงฟังนะ ไม่ได้ไป copy เขานะ มึงอย่าคิดว่าโหเฮียกูพูดอย่างนี้ กูต้องไปดูวิดีโอคนอื่นแล้วมา copy ไม่ไม่ได้ copy นะ มึงทำคอนเทนต์ในแบบของมึง ที่มันได้ประโยชน์ใน title ในหัวข้อที่คนดูสนใจ เข้าใจปะฮะ คือคนดูอ่ะอาจจะสนใจหัวข้อนี้ แต่คอนเทนต์มันคอนเทนต์ของกู กูคิดว่าเฮ้อมันต้องคิดอย่างนี้ว่ะในหัวข้อแบบนี้นะ นี่คือ opinion ของกูในหัวข้อหัวข้อแบบนี้ นี่คือสิ่งที่กูใช้ในหัวข้อแบบนี้ โอเคปะโอเคเนาะ เพราะฉะนั้น repeat what good นะจ๊ะ ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยนะ แต่กูเน้นย้ำนะ สุดท้ายนะ มึงต้องทำทุกวันทำอะไรก็ได้ทุกวัน ถ้ามึงทำเยอะแค่ไหน Personal Brand ของมึงก็สร้างเร็วเท่านั้น โอเค โอเค จบ นะ วิธีการสร้าง Personal Brand แบบ Complete Course จบ พวกมึงฟังเสร็จแล้วเอาไปใช้ด้วย นี่คือสิ่งที่กูใช้นะ โอเค อ่ะ ใครอยากเรียน IELTS กับกูเก้าร้อยเก้าสิบต่อ skill เท่านั้น add line มา line add line ไอ ดี at phuphatutor หรือว่าลิงก์ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากเรียนเลขมปลาย สองร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น line ไอ ดี เหมือนเดิมเลย at phuphatutor นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกูด้วย ใครคิดว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดติดตามกูด้วยนะจ๊ะ มีอยู่สามเฟสนะ ลองตัดออก ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะ เสร็จแล้ว repeat what's good ย้ำในสิ่งที่มัน work โอเค เจอกันไปแล้วไอ้เหี้ย